My health goes down, I need a cow. I'll find some wheat and one egg now. The sweet, sweet treat, all I need is sugar cane. I'll make some cake.
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft อีกรอบนึงนะวันนี้ เราไม่ได้มาเล่น Minecraft มันแบบธรรมดา อย่าเปิดไฟ ไม่ตัวฉัน ก็วันนี้เราเล่น MineZ กันนะ เป็น MineZ เซิร์ฟไทย เดี๋ยวรู้สึกเหมือนเสียงเกมดังไป เฮ้ย เสียงอะไรทำไมดังจุง ไม่รู้นะ โอเค ไปเลย คือวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ MineZ เซิร์ฟไทยนะ ซึ่งเป็นเซิร์ฟ mod นะ เป็น MineZ แบบใช้ mod ปกติ MineZ เซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ plugin กันใช่ไหมฮะ แต่อันนี้ใช้ mod มีปืนอะไรสมจริงมากอะปืนนี้ก็ปืนจริงๆเลย จากที่เห็นนะ จะไอตัวปืนเนี่ยมีชื่อว่า M9 เป็นปืนเริ่มต้นนะ แล้วก็ M9 ในนี้เนี่ยมีกระสุน ว้าว เจอละ เดี๋ยวเข้าไป ไม่ spider ไม่เอา จะมีกระสุนอยู่ 14 นัดนะฮะ ถ้าเกิดเมื่อกี้สังเกตนะ อย่า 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 โอเค นะ เราเจอ เดี๋ยวเอาตรงนี้เป็นที่กบดานก่อนดีกว่าไหม เพราะว่าตอนนี้คือแบบเงียบมาก ผมก็ยังไม่อยากกลับ safe zone เพราะว่ามันคนเยอะนะ เดี๋ยวออกมาออกยาก ขี้เกียจสุ่มอ๋อเข้าไงวะโอเค มันมี mod Smart Moving นะ เพราะฉะนั้นสามารถปรุงเปลี่ยนเฮ้ย เพิ่งรูทไปว่ะ เพิ่งรูทไปว่ะ เอาชิปหาย ดีนะ มีแค่ของเริ่มต้นนะฮะ สวัสดี มีใครอยู่ไหม มีไหม ไม่มีนะ โอเคนะ ไม่มี อุ้ย ไม่เปิดดิ เปิดไฟทำพระแสงอะไร เพิ่งโดนรูทไปเหรอฮะ ใช่ไหม ใช่ เขาอาจจะยังไปได้ไม่ไกลอะแต่ จะเสี่ยงดีเหรอ จะเสี่ยงเหรอ ผมมีแค่ของเริ่มต้นเนาะไม่น่าเสี่ยง ไม่เดี๋ยว ไม่เสี่ยงละดีแล้ว แล้วก็มุมมองนะมุมมองอันนี้เนี่ย อันนี้จะเป็น first person นะหรือก็คือมุมมองปกติ นั่นเอง แล้วก็จะมี third person นะจะเป็นแบบนี้แทนนะ จะเป็น third person แบบนี้ นะจะเหมือน MineZ เอ้ย DayZ เลย ตัวละครจะอยู่ข้างๆนะ ไป มันคงไปไกลแล้ว ถ้าเกิดให้เดา ไป ขอละไม่เจอคนนะดีแล้วเพิ่งเริ่มต้นนะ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  ไม่ก็เจอขอให้เจอคนเป็นมิตรนะ นะ ผมลืมไปแถวนี้อยู่ใกล้ safe zone นะ โอเค ไป ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้อ๋อ ผมจำที่ได้มีอยู่ที่หนึ่ง เอ้ยเราลงมาจากนี้เนาะ โอเคเดินลงไปตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะไปเจออีกที่หนึ่ง เฉียง north east north east หรือ east north เอ้ย north east หรือ east north วะnorth east ถูกแล้วนะ ครับ จะไปเจอที่รูทของอยู่ ใครก็ได้ออกมาเท่ดิโอ้เหงาอ่ะเฮ้ย เนี่ยเจอแล้วเจอที่แล้ว ตรงนี้ก็พอจะมีของอยู่นะ แต่มันไม่ใช่ที่หลักที่ผมจะไป เอาแล้ว ตรงนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ที่แอบมันเยอะแล้วมันขรุขระอย่างเงี้ย คนมันซุ่มได้ จะตายหรือเปล่าก็ แล้วแต่ดวงนะ แต่ยังไงแค่ของเริ่มต้นอะแต่ตายไปเถอะ พูดได้แต่ก็กลัวเหมือนกันนะ อุตส่าห์ได้เกิดที่ดีๆแล้ว ขออะไรอย่าเจอคนเลย จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย นะ อย่ามา เยี่ยมยังมีของอยู่ฮะขอบเยอะมอนทำอะไรวะ ลองแปะดิ แปะ แปะได้ด้วย <gasps> ล้ำ ทุบไม่ได้แต่วางของได้ เพิ่งรู้ว่า น่าเป็นระบบใหม่ เพราะว่าผมก็ เข้ามาเล่นอีกครั้งหนึ่งได้ ยังไม่นานเท่าไหร่ ฮู้ฮู้ปีนไม่ถึงอ่ะ โอ้ ไม่มีของ กล่องหลอก อ๋อ มันไม่ใช่กล่องหลอกนะเมื่อกี้ กล่องนั้นมีของแหละ แต่ว่า มันเป็นกล่องปืนไง มันก็เลยจะมีโอกาสที่จะไม่ drop ถ้าเกิดจะให้ปลานะ ไม่ต้องให้เลยดีกว่านะ ขอร้อง ขอ bandage เลยพวกเนี้ยนะ นะ กล่อง ตกใจเสียงตีตัวเอง ได้อะไรมา empty map เจ้า bandage เอา bandage มา heal ไม่มีเลยเหรอ ขอละ bandage สักแผ่นเถอะ จะขึ้นไปบนนี้ดู อ่าฮะ จุ๊บ เอามันก็มีบันไดขึ้นนี่หว่า โอ้ จุ๊บ ถ้าเกิดกลัวตกพยายามกด อีกแล้วเหรอ Military Uncommon ด้วยอะ ของดีถ้าเกิด drop นี่ก็ปืนเลยนะ โอ้โห Military Uncommon เชียว มันไม่ใช่ว่าหากันได้ง่ายๆนะ ไปอีกที่หนึ่งก็คงจะคนเยอะอะ อันนี้อะไร Civilian Common มีการ AFK นั่งพิมพ์คำสั่ง AFK เล่นกันเลย ถ้าเกิดมีใครขึ้นบันไดตรงนั้นมา น่าจะโดนกับดักผมนะ ตรงนี้รูทยังฮะ ไอ้เนี่ย ในตรงกล่องด้านหน้า ดูก่อน อู้ P99 P99 เอ้ย เออ ถูกแล้วนี่หว่า P99 ปืนพกที่ก็แรงพอๆกับ Desert Eagle นะฮะ ไปดีกว่า ได้ปืนมาอีกกระบอกอะ ไปแล้วไม่อยู่ให้โง่นะ เดี๋ยวสงสัยต้องวิ่งหน่อยฮะ ผมจะเติมเลือด ต้องกินอาหารเติมเลือดเอา มีซอมบี้ ในนี้นะ ถ้าเกิดเป็นตอนเช้าเนี่ย ซอมบี้จะเกิดได้นะ เพราะมันคือ MineZ ไม่ใช่ Minecraft นะ หมวกคู่ใจ skin ที่ผมใช้เป็น skin แต่งเองนะ แต่ตามจริงมันยังแต่งไม่เสร็จหรอก นะ เอามาใช้ก่อน นี่ นั่นแหละเจอสักทีตรงนี้ สถานที่รอบดวงตูด เอ้ย สถานที่ในดวงใจ เข้าไงวะ เอา คลิปอายละ หาทางเข้าไม่ได้อะ ทำไงดี โอ้ my god นี่ ถือปืนพกไป คนเยอะอยู่ ไม่ใช่แค่คนนะ ซอมบี้ด้วย นะ เยอะมากเลยตรงเนี้ย โอ้ my god ขอโทษครับ ผมไปก็ได้ มา มันมีมอสมาร์ทมูฟวิ่งนะ เพราะฉะนั้น อุ้ย ได้ฟินมา เวลาว่ายน้ำอะไรพวกเนี้ย มันจะว่ายเป็นท่าฟรีสไตล์ ไม่ก็ท่ากบนะ โอ้โห โอ้โห โอเค เก็บของ เอ้ย เก็บกล่องด้านนอกเอาเนี่ย ไม่อยากเข้าไปด้านใน มอนเยอะมาก จริงๆ ตอนนี้ผมยังไม่เป็นสภาพพร้อมรบเลย สภาพพร้อมรบต้องอีกเซิร์ฟหนึ่ง ตัวเกมเดียวกันนะ แต่อีกเซิร์ฟหนึ่ง นะ เฮ้ย เฮ้ย บอกมาดิว่าพูดเล่น หมูเห็นใครไหมอะ ชิบหายละ ปุ๊บ เอาย่อดิ แล้วตัวอย่างนั้นแหละ มืดมาก วะ เข้าไปหน่อยก็ไม่น่าเสียหาย โอเค โอเค ไม่เสียหายเลย ไม่มีอะไรสักนิดหนึ่ง เดี๋ยว เอ๊ะ แต่กล่องเมื่อกี้นี่ มีคนเปิดไปเมื่อ8นาที เป็นอะไรนะ Military Uncommon วะ หรือว่า Military Common นะ นั่นแหละ ถ้าเกิดเป็น Military Common นี่ก็เพิ่งเปิดไปเมื่อกี้เองนะ รีบออกเลยจากที่นี่อะ ผมยังไม่อยากตาย เอาไงดี รู้สึกด้านหน้าจะมีอีกที่หนึ่ง ไป ที่ไหน drop กระสุน snipe บ้าง ถ้าเกิดเอาคำถามเหรอ ถ้าเกิดเอาคำถามนี้มาถามผมเนี่ย ผมก็รู้อยู่นะ มีที่หนึ่งอยู่ไกลมากสำหรับคนที่เคยเล่น MineZ นะ ไม่ก็ลองเปิด map MineZ เอาที่ www.minezmap.com นะ มันจะเป็นแคมป์เคิร์ชนะฮะ ชื่อว่าแคมป์เคิร์ช อยู่ตรงบริเวณ biome ของไอตัว MineZ นี่นะ มันจะเป็น biome คล้ายๆหินนะ เป็น ใครฆ่าซอมบี้วะ เป็นบริเวณที่ จะเหมือนแบบเป็นภูเขาหินอะไรประมาณนั้นนะฮะ ใหญ่ๆเลย อยู่ประมาณเหนือสุดของ map นะ ตรงไปทาง north เรื่อยๆอย่างผมนะฮะ แล้วคุณจะเจอนะ แล้วก็บริเวณนั้นน่าจะมีที่ชื่อว่า อะไรปะ แคมป์อัลฮาซานะ ก็มีอยู่ สำหรับคนที่เคยเล่น MineZ นะแล้ว แบบลิ้นพัน สำหรับคนที่ไม่เคยเล่น MineZ เนี่ย ก็อาจจะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจุดหมายปลายทางต่อไปเนี่ย ก็จะจบ part นี้แล้วกันนะ แล้วก็มาต่อ part หน้านะ โอเค เดี๋ยว แล้วอีกไกลแค่ไหนที่ จะถึงแล้วเนี่ย จำไม่ได้ ไม่ค่อยได้มาแถวนี้บ่อย นะ ปกติก็นานๆมาครั้ง ไปดักอยู่แถวแคมป์เคิร์ส เฮ้ย เห็นเหมือนที่ผมเห็นใช่ไหมอะ เห็นเนาะ อ้าว drop ของไว้ด้วย เอานะ ไปเอา แล้ว วิ่งกลับหลัง หลบหลังต้นไม้ ใส่ของ โอ้โง่เนี่ย ยามันทำงี้ได้ แต่มันแลกมาด้วยน้ำ เฮ้ย มี bandage นี่หว่า ขอบคุณครับมิสเตอร์ใครก็ไม่รู้อะแต่ bandage ใช้ได้แค่ครั้งเดียวก็หมดแล้วอะ ปกติ bandage ใช้ได้2ครั้ง เมื่อกี้มาแบบชุดเจ๊งแนทเต็มยศนะฮะ ถึงกับเสียว เล่นซะจุ้งเลย ไปต่อเนี่ย เฮ้ยเมื่อไหร่ถึง ถึงที่ ถึงสิวะ จะมืดแล้วอ่ะ มันอยู่ไหนลืม เซิร์ฟนี้นะอาจจะมีคำหยาบหน่อยแบบ ไม่หน่อยอะมั้งเท่าที่เล่นเล่นมานี่ก็หยาบกันได้ทั้งเซิร์ฟเลย เพราะนั้นใครที่เป็นผู้ดีก็กัดฟันนะอี นะ แต่เมื่อกี้นี่คือเสียวมาก เจอชุดจังเน็ตเต็มชุดเนี่ย ถ้าเกิดเป็นมิตรก็ว่าไปอย่างนะแต่ดูท่าทางกันไม่ พวกชุดจังเน็ตไม่มีเป็นมิตรเลย ตรงเนี้ยมั้งน่าถึงแล้วล่ะ Spider Eyes มันมาจากตรงนี้นี่หว่า นี่ไง ระวังหน่อยกันนะ ถ้าเกิดมันมาแคมป์ตรงนี้นี่ก็ซวยไปนะ ก็ตายไป แต่ว่าถ้าเกิดมัน ไม่ได้แคมป์แค่มา loot ของเฉยๆนี่เราก็อาจจะไม่ได้ของนะ หรือว่าถ้าเกิดของรีแล้วก็เยี่ยม หมอบมันนี่นะ มาดูลาดเรา วงเล็บมาเปิดไฟ เคลื่อนไหวให้น้อยเล่นไมซี เพราะว่าคนเป็นมิตรนี่น้อยมาก โอ้โห อย่างมืดนะ มีไก่ด้วย เอาเป็นว่าผมจะเข้าบ้านนี้นะ เพิ่งรูทไป military rare ด้วย โอ้โห โอเคเอาเป็นว่าผมขอจบ part นี้แต่เพียงเท่านี้นะ part หน้าเจอกัน กับ MineZ นะ part ที่2นะฮะ คลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกด Like กด sub นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผม เรามี Fanpage ชื่อว่า ชื่อ ลิงก์ก็คือ www.facebook.com/echotvminecraft นะ มีเขียนอยู่ใน description นะ โอเค คลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้อย่างที่บอกไปอะ เพราะฉะนั้นวันนี้จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม
That zombie fell on me, fell on me, just out of nowhere, no one telling me, telling me. Caught off guard with no weaponry, weaponry. I'll stumble off until he can't see me, can't see me.